ต คืออมฤตรินใจไทยทั้งผอง พ่อคือพ่อของแผ่นดินที่พ่อครอง คือพ่อของเราชาวไทยพ่อภูมิพล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดและรายการมิติลี้ลับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมิติลี้ลับในเวลาเดิมนะครับและเวลานี้เป็นเวลาแห่งการค้นหาความลี้ลับและความลี้ลับใดที่ถูกซ่อนเร้นหรือถูกปิดบังเราจะนำมาเปิดเผยในค่ำคืนนี้ผมว่าเราไปชมตัวอย่างพร้อมกันดีกว่าครับ
พอมาถึงปากน้ำงึมเนี่ยนะครับปรากฏว่าเกิดอัศจรรย์บันดาลนะครับเกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างแรงเลยลงมาพระพุทธรูปทั้งสามองค์ซึ่งประดิษฐานอยู่บนแพเรียวกันเนี่ยนะครับเกิดฟ้าผ่าลงมาแพแตกแยกออกเป็นสามแพนะครับ
ห้องนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเครื่องมือของผมเนี่ยนะครับปรากฏว่าดัง ถึงเลขสิบเนี่ยนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้
คือมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอยู่บริเวณนี้เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าพอเหมือนกับว่าเรารุกเร้าเข้ามาเนี่ยเขาก็เขาก็คงจากไปแล้ว
ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือจิตสำนึกเป็นเปรียบเสมือนยามที่เฝ้าบ้านก็คือจิตใต้สำนึก
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะครับช่วงลี้ลับทั่วโลก คุณผู้ชมเคยเชื่อในเรื่องของกรรมบ้างไหมครับ กรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลกับชีวิตแล้วก็ตามติดไปในทุกๆชาติโดยที่คุณผู้ชมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเมื่อชาติที่แล้วนั้นเราทำกรรมไว้กับใครบ้าง และด้วยเหตุผลประการสำคัญนี้เองที่วัดเขาสมโพธิในจังหวัดลพบุรีนั้นเขาได้มีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับกรรมเกิดขึ้นและผู้ที่ก้าวเข้าไปสัมผัสนั้นจะทำให้ระลึกถึงกรรมเก่าในชาติที่แล้วได้พิธีกรรมแบบนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้เป็นหน้าที่ของคุณเอิร์ธณัฐนันท์ในช่วงลี้ลับทั่วโลกครับ
ลี้ลับทั่วโลกสนับสนุนโดย Red Bull Extra คำตอบของคนไม่ธรรมดา
ลี้ลับทั่วโลกในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสถานที่สถานที่หนึ่ง เป็นที่ที่มีเจตนารมณ์เพื่อที่จะยืนยันว่า กรรมนั้นสามารถส่งผลให้กับผู้ทำไปในทุกชาติภพได้จริงครับ ที่วัดเขาสมโพธิจังหวัดลพบุรีที่นี่มีพิธีกรรมอย่างหนึ่งครับที่เขาเรียกกันว่าธรรมะเปิดโลก พิธีกรรมนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้คนที่มาที่วัดนี้ได้รับรู้ถึงกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้ทั้งในชาตินี้และในอดีตชาติครับ
การที่มาประพฤติปฏิบัติไปธรรมะเปิดเปิดโลกนั้นมา มันทำให้โยมเนี่ยรู้จักรู้จักบาปเรียกกรรมเร็ว คนไหนทำบาปทำกรรมมาเนี่ยให้มาให้มาเห็นท่านก็เลยว่าเออเป็นพระพุทธเจ้าเปิดโลก ให้เห็นให้คนใดรู้จักบาปจากกรรมท่านก็เลยเลยเรียกเคยธรรมะเปิดโลกมาแต่สมมติว่าคนไหนทำบาปมาเนี่ยให้มาพิสูจน์เองถามว่าบาปมันเป็นยังไงก็ให้มามาเห็นสมมติข้าเคยฆ่าวัวหรือว่าฆ่าหมูมา อย่างคนเคยเห็นฆ่าหมูนะเวลาเขามามันแสดง หรือเคยแทงแทงวัวมาเนี่ยมามันก็จะมาแสดงจะแสดงกรรม ที่จริงกรรมเนี่ยคือการกระทำล่ะเพราะคนเราเนี่ยถ้าเชื่อกรรมอย่างเดียวเนี่ยโลกนี้ไม่วุ่นวายคือสอนให้รู้จักกรรมมา คือถ้าคนไหนเชื่อพระเจ้าแล้วก็ให้ให้ให้ ให้งดจากกรรมนะอย่าไปทำอย่าไปทำบาปทำกรรม ที่พระเจ้าปังเปิดโลก พระเจ้าปังโลกที่พระองค์ที่ขึ้นไปโปรดพระธรรมดาพอเสด็จขึ้นไปแล้วเนี่ย พอเสด็จลงมาแล้วเนี่ยมันมนุษย์มองเห็นเทวดาเทวดามองเห็นมนุษย์มนุษย์มองเห็นสัตว์นรกสัตว์นรกมองเห็นเทวดา คือนั่นคือท่านเลยเลยว่าเป็นเป็นเป็นพระเจ้าเปิดโลกคือนั่นคือถ้าถ้าพระเจ้าไม่ไม่ค้นพบนี่คงคงจะประพฤติปฏิบัติเนี่ยจะมันมันจะไม่เกิดแน่นอน
ขั้นตอนในการปฏิบัติธรรมะเปิดโลกก็ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากเลยนะครับ เหมือนกับการที่เรานั่งกรรมฐานวิปัสสนาโดยทั่วไป เพียงแค่เราพยายามดึงลมหายใจเข้าออก ให้มีสติรับรู้ถึงลมหายใจตลอดเวลา ว่ากำลังเข้าหรือออก โดยที่เรานั้นภาวนาในใจว่ายุบหนอพองหนอเท่านั้นจากนั้นเมื่อกรรมเราเปิดอาการต่างๆก็จะแสดงออกมาให้เห็น ว่าเราเคยทำกรรมอย่างใดไว้บ้าง ครับตอนนี้ผมแล้วก็อาสาสมัครจากทางรายการนะครับจะเข้าร่วมทำสมาธินะครับภายใต้คำแนะนำของพระที่วัดเขาสมโพธินะครับเดี๋ยวอีกสักครู่มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรหรือว่าจะรู้สึกกันอย่างไรบ้างครับ
ก็ เริ่มนั่งสมาธิก็มันจะมีความรู้สึกว่า เนื้อตัวมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแขนเขินเราเกร็งแล้วก็ควบคุมมือเราไม่อยู่แล้วมันมือมันจะขยับไปเรื่อยๆแล้วก็แบบว่า พอถึงเวลามันก็เหมือนกับว่ามันหนักมากๆแล้วก็กลับมาไม่ได้ กลับมาอยู่สภาพที่เราตั้งตั้งมือไว้ก่อนหน้านี้ไม่ได้พยายามที่จะเข้าใจถึงว่าเราเห็นภาพอะไรมันเหมือนกับว่าดึงเอาตัวเราอีกส่วนหนึ่งออกมามากกว่า มันเหมือนกับได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
ความรู้สึกตอนนั่งวิปัสสนาก็ ตอนแรกรู้สึกว่า เราฝืนตอนแรกเราจะฝืนฝืนฝืนในการทำพอนั่งไปนานๆสักพัก ร่างกายของเรามันจะรู้สึกแบบ มันจะเกร็งเกร็งไปโดยที่เราไม่รู้ตัวขาก็จะชาแล้วก็รู้สึกจะร้อนร้อนไปทั้งตัว แล้วพอหลับตามันจะมันจะแบบ มันมืดแบบบอกไม่ถูกอะครับแล้วมันจะเหมือนว่าเราแบบ โดดเดี่ยวเหมือนแบบ มัน หมุนเว้งว้าง ถ้าเกิดว่าเราคิด คิดถึงอะไรคิดถึง ใครคิดถึงตรงไหนเราเคยเศร้าเสียใจเรื่องอะไรความรู้สึกตรงนั้นมัน มันจะออกมาของเราเองเราจะรู้สึกอะไรมันจะแสดงรู้สึกมันจะแสดงออกมามือของเรามันจะแบบ มันมันจะหงิกมันจะอะไรแล้วอยู่ดีๆมันก็สั่นมาเองของมันไม่รู้ตัวแล้วมันก็จะร้อนหน้าตรงนี้มันจะร้อนหมดเลย
ก็รู้สึกว่า มีอะไรแปลกๆก็จะมีเหมือนว่ามี มีบางสิ่งบางอย่างมาพูดคุยกันด้วยเราเองก็ไม่รู้จะทำไงเราไม่เห็นอย่างนี้แล้วมือมันคุมไม่ได้ขอฝืนต้องจะขึ้นมาอย่างนี้เองครับ พยายามดึงอยู่เหมือนกัน <laughs> มือขึ้นมาแล้วแบบ ไม่รู้ทำยังไงก็ถ้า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 เราฝืนก็จะปวดปวดปวดตัว ต้องไม่ฝืนต้องปล่อยมันจะรู้สึกตัวกึ่งหนึ่งกับไม่รู้สึกตัวกึ่งหนึ่ง แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคุมตัวเองยากเรื่องนี้มันเป็นหรือว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อบางคนก็มันหาข้อพิสูจน์ยังไม่ได้มันเป็น วิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์มาอยู่คู่กันตลอด
ถึงแม้ว่าผมจะไม่รับรู้ถึงอาการบางอย่าง อย่างเช่นที่อาสาสมัครบางท่านได้รู้สึกกันนะครับ แต่ผมเองก็ได้รับรู้ถึงสมาธิได้อย่างเต็มเปี่ยมทีเดียวครับ และผมว่านั่นเป็นเรื่องที่มันดีนะครับ และผมถือว่าเรื่องนี้เป็นอีกความพยายามหนึ่ง เพื่อที่ต้องการจะพิสูจน์ในเรื่องราวของชาติภพและก็เวรกรรม ส่วนเรื่องราวที่ผมนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปในวันนี้ คุณผู้ชมไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเชื่อครับ เชื่อเถอะครับ ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วครับ